Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้เอาใจคุณพ่อคุณแม่ หรือเด็กๆที่ชอบนิทานจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ วันนี้พิงมี 5 เล่มที่จะมาแนะนำค่ะ จะมีเล่มอะไรกันบ้างไปดูรีวิวกันเลยค่ะ เล่มแรกนะคะก็คือเล่มนี้เลยค่ะ น้องหมีเล่นกับพ่อนะคะ เล่มนี้เนี่ยน่ารักมากๆ โดยหนังสือนะคะจะเป็นหนังสือที่ใช้ตัวละครก็คือพ่อหมีกับลูกหมีค่ะ และพื้นหลังทั้งหมดนะคะเป็นสีขาวค่ะ อ่านได้ตั้งแต่เด็กก่อนเข้าอนุบาลเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อหาง่ายค่ะ แล้วก็เล่นได้ในชีวิตประจำวัน เช่น ขี่คอคุณพ่อ ขี่หลังคุณพ่อ และที่ชอบมากๆนะคะ ก็คือเล่นท่านี้เลยค่ะทำให้เด็กๆเนี่ยรู้สึกว่าบินได้จริงๆเลยนะคะ พอคุณพ่อหมีเหวี่ยงลูกหมีไปก็ตีลังกาได้เลยค่ะ เล่มนี้นะคะ ราคาหลังปกอยู่ที่ 185 บาทค่ะ เล่มที่2นะคะก็คือเล่มนี้เลยค่ะ มาต่อบล็อกไม้กันเถอะ บล็อกไม้เป็นของเล่นที่ช่วยเสริมจินตนาการได้ดีชิ้นหนึ่งเลยนะคะ โดยเนื้อหาก็คือจะมีกลุ่มเด็กๆกลุ่มหนึ่งค่ะ มาช่วยกันต่อบล็อกไม้ แต่ว่าบล็อกไม้เนี่ยสูงกว่าตัวเด็กๆอีกนะคะ โดยเด็กๆก็จะจินตนาการต่อไปเป็นยีราฟ หรือว่าต่อไปเป็นภูเขา หรือว่านี่เลยค่ะต่อไปเป็นสัตว์ประหลาดบล็อกโคซอรัส ภาพวาดสวยมากๆเลยนะคะ โดยคนวาดเนี่ยจะเน้นเป็นโทนสีน้ำตาลค่ะ แล้วก็จะมีต่อกันเป็นเมืองเป็นปราสาทเลยค่ะ ราคาหลังปกอยู่ที่ 245 บาทนะคะ เล่มที่ 3 นะคะก็คือเล่มนี้เลยค่ะ ต่อทางรถไฟยาวไกล จริงๆ เล่มต่อทางรถไฟเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 2 เล่มก็คือเล่มแรกต่อทางรถไฟ เล่มที่ 2 ต่อทางรถไฟยาวไกล คนแต่งคือคุณฟูมิโกะเป็นคนแต่งเรื่องเดียวกับต่อบล็อกไม้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ โดยเนื้อหาของเล่มต่อทางรถไฟยาวไกลนะคะ ก็จะชี้ให้เห็นถึงว่าเด็กๆเนี่ยขึ้นรถไฟไปแล้วพอเจอรางรถไฟที่ขาดเนี่ยเด็กๆก็จะมาช่วยกันต่อให้มันยาวออกไปอีก เด็กๆเนี่ยจะแข็งแรงมากเลย ก็จะเอาทั้งเหล็กทั้งไม้นะคะ มาต่อกันเป็นทางรถไฟ แล้วก็ทางรถไฟก็ไปเจออุปสรรคค่ะ เป็นหน้าผาสูงชัน ตรงนี้หนังสือเนี่ยสอดแทรกเรื่องการไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากได้ดีมากๆนะคะ โดยเด็กๆก็ช่วยกันสร้างรางรถไฟแบบหมุนวนขึ้นไปค่ะ สามารถที่จะผ่านอุปสรรคไปได้ จริงๆในเล่มนี้เนี่ยมีอุปสรรคอีกหลายอันนะคะ ส่งเสริมกำลังใจและก็ความคิดสร้างสรรค์ได้ดีมากๆเลยค่ะ ราคาหลังปกอยู่ที่ 225 บาทค่ะ เล่มที่ 4 นะคะก็คือเล่มนี้เลยค่ะโต๊ะกลมๆกลิ้งๆ เล่มนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คุณกระต่ายเนี่ยอยากจะทำโต๊ะให้เพื่อนๆนั่งนะคะ ก็เลยทำโต๊ะใหญ่มากๆเลย แล้วก็จะขนไปไว้ที่ให้เพื่อนๆมานั่งได้ แต่ว่าโต๊ะเนี่ยหนักมากๆเลยนะคะ คุณกระต่ายต้องใช้เวลาในการลากไปเนี่ยจากบ้านไปยังสถานที่ที่จะตั้งโต๊ะเนี่ยนานมากๆ แล้วก็มีเพื่อนๆมาช่วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณลา คุณหมี คุณกระรอกหรือว่าคุณหมาจิ้งจอก และพอถึงวันที่ทุกคนจะได้มาใช้โต๊ะนี้ร่วมกัน คุณกระต่ายก็ทำโต๊ะทำเก้าอี้ให้เรียบร้อย เพื่อนๆมาถึง พบว่าคุณกระต่ายยังไม่มา แล้วเพื่อนๆก็ต้องมาตามหาว่าคุณกระต่ายหายไปไหนค่ะ เล่มนี้ราคาหลังปกอยู่ที่ 225 บาทค่ะ
เล่มที่ 5 นะคะก็คือเล่มนี้เลย
ขับรถเที่ยวกันเถอะ เล่มนี้เป็นเรื่องของครอบครัวครอบครัวหนึ่งค่ะ มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะ ขับรถไปเที่ยวกัน โดยหนังสือนะคะ เขาจะออกแบบมาให้เห็นทิวทัศน์ที่สวยมากๆค่ะ เขาจะตัดหนังสือออกมาเป็นรูปภูเขานะคะ ซ้อนกันซ้อนกันแบบนี้ค่ะ หนังสือเขาก็จะเป็นไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เขาจะตัดเป็นภูเขาหรือว่าน้ำตกแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเอามาซ้อนค่ะ ก็จะเห็นเป็นทิวเขา หนังสือก็วาดภาพได้สวยงามมากนะคะ เป็นทิวทัศน์ของประเทศญี่ปุ่นจริงๆ แล้วก็ตรงหน้ากลางนะคะ ก็จะเป็นไปเที่ยวผ่านน้ำตกค่ะ แล้วคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็ขับรถขึ้นไปบนยอดของภูเขา แล้วก็ไปที่จุดชมวิว จะเห็นว่ามีหมอกเต็มไปหมดเลย แล้วก็หนังสือนะคะทำลูกเล่นไว้ให้เปิดออกมานะคะ พอหมอกหายไปเนี่ยก็สามารถจะเห็นทิวทัศน์ของป่ายาวๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ราคาหลังปกอยู่ที่ 250 บาทนะคะ ค่ะก็เป็น 5 เล่มหนังสือญี่ปุ่นที่สอดแทรกวัฒนธรรม แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับญี่ปุ่นไว้มากๆเลย ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่นะคะ มีหนังสือนิทานญี่ปุ่นที่ภาพน่ารักหรือว่าเนื้อหาดีนะคะ เล่มไหนที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักเนี่ย สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปเลยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย